วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี นำนายเกษมจันแก้วองคมนตรี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่และรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุหร่ายและทรงเจิมเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศถวายพระอารามหลวงจำนวนหกพระอาราม ได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม และวัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา ณ ที่ทรงพระราชอุทิศถวายพระอารามหลวงจำนวนเจ็ดพระอาราม ได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และวัดบรมนิวาสราชวรวิหาร เนื่องในวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกด Subscribe Like Share กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในตอนต่อไป หากมีข้อเสนอแนะใดๆ หรืออยากรู้เรื่องอะไร อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ